ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เมนูโบราณนะคะ เมนูแบบโบราณ ยำใหญ่ค่ะ ชื่อว่ายำใหญ่ ตอนนี้ยำใหญ่เนี่ยเราอาจจะเคยได้ยินยำใหญ่ใส่สารพัด วางจานจัดหลายเหลือตรานะคะ เป็นอาหารในวรรณคดีอีก อีกชื่อหนึ่งนะคะ ตอนนี้ถามว่ายำใหญ่อะใส่อะไรบ้าง ยำใหญ่ใส่เนื้อ ถ้าเป็นเนื้อสัตว์ก็ใส่นี่เลยค่ะ ไก่ฉีก หมูต้มนะ ไข่ต้ม ใส่กุ้งนะคะ กุ้งอาจจะเป็นกุ้งแห้งก็ได้ หรือกุ้งสดก็ได้นะคะ แล้วก็ยังมีเห็ดหูหนูนะ สีดำนี่คือเห็ดหูหนูนะคะ ถามว่าเครื่องปรุงล่ะ เครื่องปรุงมีอะไรบ้าง เครื่องปรุงก็จะประกอบไปด้วย มะนาว พริกขี้หนู แดงเขียว สัก ห้าหก เม็ดนะ ใน ในสัดส่วนเนี้ยเราใช้ไม่เผ็ดมาก โขลกกับรากผักชีนะคะ แล้วก็ น้ำตาลปี๊บนะคะ โบราณเนี่ยต้องน้ำตาลปี๊บเลยนะคะ น้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำปลาค่ะ มะนาว กระเทียมดองค่ะ กระเทียมดอง แล้วก็ทุกครั้งจะต้องใส่ถั่วลิสงบดนะคะ เราคั่วเองแล้วก็บด ให้ละค่อนข้างละเอียดนิดนึง ถั่วลิสงบดนะคะ ผักก็จะประกอบไปด้วย นะคะ พระเอกเลยก็คือแตงกวา เอาแต่เนื้อมันนะคะ สไลด์เอาแต่เนื้อนะคะ มะเขือเทศนะ ไม่เอาเม็ดนะคะ มะเขือเทศเนี่ยสไลด์เป็นชิ้นๆนะคะ สไลด์เป็นชิ้นๆ มะเขือเทศ หอมใหญ่นะคะ แล้วก็แครอทเพิ่มสีสัน ส่วนผักใบก็จะประกอบไปด้วยนี่เลยค่ะ ผักสลัดค่ะ ผักสลัดนะคะ ผักสลัดจะเป็น green oak red oak หรือผักสลัดบ้านๆก็ได้นะคะ แล้วก็ความหอม หอมเย็นๆเข้ากับแตงกวาก็คือใบนางรักนะคะ แล้วก็เวลายำก็เป็นใบสะระแหน่นะคะ ใบสะระแหน่ แล้วก็ ต้นหอมนะ ต้นหอม หอมผักชีเนี่ยสับใส่ไปเลย แล้วก็ยังมีอีกอันหนึ่งก็คือ ขึ้นช่ายนะคะ ขึ้นช่ายก็สับเป็นชิ้นๆนะคะ ขึ้นช่ายโรยไปก็จะได้กลิ่นหอม ตอนนี้เรามาเตรียม น้ำ เขาเรียกว่าเหมือนกับน้ำที่น้ำยำนะคะ เตรียมเหมือนเหมือนเหมือนน้ำยำก่อนนะคะ เรามาเตรียมมาดูซิว่าเราใส่อะไรไปบ้าง แล้วก็ต้องมีรสชาติอะไรนำ เราจะ ทำไปพร้อมๆกันค่ะ เชิญค่ะ ค่ะ มาเริ่มต้นน้ำยำเลยนะคะ น้ำยำเนี่ยอันดับแรกเราก็ใส่นี่ลงไปเลยค่ะ พริกขี้หนูค่ะใส่ลงไปหมดเลยนะคะใส่ไปหมดนี่เลย จากนั้น ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำตาลปี๊บของเราเนี่ยเรา ใส่ถ้าเราชอบ รสหวานนำเราก็เติมเติมหวานมากนิดหนึ่งนะคะแต่ถ้าเรา เราจะชิมทีหลังก็ได้นะคะอันนี้เราเตรียมไว้ สองช้อนโต๊ะนะคะ ต่อไปน้ำปลาค่ะ น้ำปลาก็ใส่ไปเลยค่ะ ประมาณสองช้อนโต๊ะเหมือนกันนะคะ จากนั้นเรา คนให้ทำให้น้ำตาลเนี่ยน้ำตาลปี๊บเนี่ย เนี่ยละลายไปก่อนนะคะน้ำตาลปี๊บละลายไป เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ถ้าเราไม่ใส่รากผักชีเนี่ยก็จะเหมือนอ่าเรียกว่าพริกปลาหวานฝรั่งนะคะ ใครที่ชอบทานฝรั่งก็ใส่พริกแบบนี้นะก็ก็สามารถใกล้เคียงกันเลยค่ะยกเว้นตอนนี้เราน้ำยำนะเราใส่รากผักชีโขลกลงไปด้วยนะคะ จากนั้นเนี่ยเราใส่ น้ำมะนาว มีผักเราก็เอาเปรี้ยวนำนิดหนึ่งนะคะ เปรี้ยวนำนิดหนึ่ง เห็นไหมคะ รู้สึกน้ำยำของเราจะ มีลักษณะเป็นค่อนข้างข้นเล็กน้อยจากนั้นเนี่ยเราต้องชิมค่ะฉะนั้นเนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามนะเราทำน้ำยำเนี่ย ต้องชิมทุกครั้งเลยค่ะ ชิมว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็เราจะได้รู้ว่าอ๋อต้องเติมอะไรอีกนะคะเติมอะไรอีก เดี๋ยวเรามาชิมน้ำยำว่า จริงๆแล้วต้องมีรสเข้มข้นที่เผื่อเผื่อความ ดูดซับผักนะคะเรามีผักหลายชนิดเนี่ยก็จะทำให้รสอาจจะอาจางลงได้เวลาเรา ยำกับผักแล้วนะคะ เป็นย่านาย่านาเติมน้ำปลาให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ เติมมะนาวอีกนิดนึงนะคะ เติมมะนาวอีกนิดนึง เติมน้ำตาลก็คือสัดส่วนเนี่ย ที่เรากำหนดไว้จริงๆแล้วพอกับการยำเลยหนึ่งครั้งนะคะ แล้วเราก็ใส่ เจ้าน้ำกระเทียมดองลงไปด้วยนะคะก็จะมีกลิ่นของน้ำกระเทียมดองนะคะ น้ำกระเทียมดองไปด้วยนะคะ ความเข้มข้นก็จะมากขึ้นนะคะความเราไม่เอาไป ไปตั้งไฟนะคะเราไม่เอาไปตั้งไฟ เพราะว่าเราเผื่อว่าเดี๋ยวเรายำอ่าถ้า มีคนในบ้านไม่มากเราก็ทยอยยำก็ได้นะคะ แล้วเราก็เติมถั่วลิสงลงไปนะคะ ถั่วลิสงเนี่ยเติมลงไปได้เลยแต่นี้ถ้าเราจะทำแบบแยกนะคะทำแบบแยกเราก็สามารถทำได้นะคะ แต่ว่าควรจะให้ถั่วลิสงเนี่ยผสมอยู่ใน ในเจ้า น้ำจิ้มด้วยนะคะเราเทลงไปเลยค่ะถั่วลิสงนะคะ ก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะคะ น้ำยำจะมีถั่วลิสงปนอยู่ นะคะ ท่านผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามา ในน้ำยำเนี่ยนะ อีกอย่างหนึ่งอะที่เราจะต้องใส่ลงไปก็คือ เจ้าไข่แดงค่ะไข่แดงเนี่ยจะต้องใส่ลงไปในในน้ำยำด้วยเพื่อให้ น้ำยำเนี่ยมีความเข้มข้นนะคะต้องใส่ลงไปในในน้ำยำด้วยเดี๋ยวเรามาดูว่าไข่แดงที่เราจะใช้นั้นเนี่ย เราจะใช้อย่างไรนะคะไข่แดงเนี่ยเราจะใช้ ไข่แดงทั้งทั้งใบเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าเราไข่แดงเนี่ย ไข่แดงจากไข่ต้มนะคะผู้ชมไข่แดงจากไข่ต้มนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะใช้ไข่แดงจากไข่ต้มเนี่ยลงไปเลย ใช้ประมาณหนึ่งฟองก็ก็เพียงพอกับทำให้เข้มข้นบางคนเขาก็จะใช้ไข่เป็ดแต่ย่านาเนี่ยใช้ ไข่ไก่นะคะ ส่วนไข่ขาวเราก็ซอยเป็นเส้นๆเหมือนกัน นะใส่ลงไปในน้ำยำ นะคะใส่ลงไปในน้ำยำเลย แล้วเราก็ขยี้ไข่ให้ให้ให้ข้นเป็นเนื้อเดียวกับ น้ำยำนะคะฉะนั้นเราก็จะได้กลิ่นของไข่เนี่ยอยู่ในน้ำยำด้วยนะคะแต่ว่าในเครื่องยำก็จะมีไข่ขาวเป็นชิ้นๆปนอยู่นะคะ ถ้าใครคิดว่าน้ำยำของเราสีไม่สวยอาจจะใช้ไข่เป็ดก็ได้นะคะใช้ไข่เป็ดก็ได้ ค่ะก็นี่ก็มีลักษณะหน้าตาแบบนี้นะคะ เราใช้ไข่แค่ฟองเดียวนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไป เมื่อได้น้ำยำเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ไปดูวิธีการยำเลยนะคะ จริงๆแล้ววิธีการยำเนี่ยเขาจะเหมือนกับทำผักทั้งสลัดทั้งแตงกวาให้ให้ฉ่ำหรือว่าให้สลบไปเลยอะนะคะแล้วก็ทานแบบให้ชุ่มฉ่ำด้วยน้ำยำนะคะเดี๋ยวลองเราไปยำกันค่ะ เตรียมผักสลัดลงไปนะคะในหนึ่งจานเนี่ยเราก็ลองดูว่าเราจะควรยำสักเท่าไหร่นะถ้าคนในบ้านของเรา ส่วนใหญ่เนี่ยยำใหญ่เราเนี่ยมักจะแบบทานเล่นๆนะคะ ทานเล่นๆใส่ผักที่เราเตรียมพร้อมไว้เนี่ยลงไป ทุกชนิดเลยนะ ใส่ลงไปแล้วเราก็ จะได้ คลุกเคล้ากับน้ำยำของเรานะคะแครอทหอมใหญ่นะคะ ใส่ กระเทียมดองนะคะใส่กระเทียมดอง ใส่กุ้งกุ้งแห้งตัวใหญ่ๆนะคะหรือใครที่จะทาน ด้วยกุ้งสดก็ได้นะคะ ไก่ฉีกไปเลยค่ะ เห็ดหนูหนูต้มแล้วนะคะเห็ดหนูต้มแล้ว ไข่ต้มนะคะไข่ต้มใส่ลงไปเลยค่ะ ไข่ขาวนะคะเพราะว่าไข่ หมูต้มค่ะ เมื่อเครื่องครบนะคะเรามายำกันเลยค่ะ เครื่องครบแล้วเรายำเลยค่ะโดย เราจะคลุกเคล้า ส่วนที่เป็น เป็นน้ำยำเนี่ย ลงไปก่อนแล้วก็โรยด้วยผักนะโรยด้วยผัก เลยค่ะ น้ำยำราดลงไปนะคะ น้ำยำราดลงไปเลยค่ะ น้ำยำก็จะมีกลิ่นหอมนะคะ ยำราดลงไปแล้วเราก็คลุกเคล้า ให้ทั่วนะคะ คลุกเคล้าให้ทั่วเลยค่ะ คลุกเคล้าให้ทั่วเลยนะคะ ก็ขณะที่เราคลุกเคล้าเนี่ย ความ จางของน้ำยำก็จะเริ่มจางเล็กน้อยเพราะว่าเมื่อมีผักอยู่เนี่ยน้ำยำก็จะมีความ ถึงแม้มันเข้มข้นมันก็จะถูกดูดซับ น้ำยำเข้าไปในผักด้วยนะคะ ถูกดูดซับเข้าไปในผักด้วย เมื่อเราน้ำยำเนี่ยคลุกเคล้า คิดว่าพอประมาณแล้วเราก็เติมผัก ที่เราเตรียมไว้นะคะ ต้นหอม ใบ นางรัก ใบสะระแหน่นะคะ แล้วก็ ถ้าลองชิมดูว่า น้ำยำของเราเนี่ยไม่เพียงพอ นะน้ำยำของเราไม่เพียงพอนะคะเราก็สามารถเติมน้ำยำลงไปได้อีกนะคะอันนี้เพื่อความ หอมเราก็จะรู้สึกว่าน้ำยำของเราเนี่ยถึงแม้ว่ามีเนื้อสัตว์หรือโปรตีนหลายชนิดอยู่ด้วยกันก็ตามนะคะผักก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ แต่เราก็ล้างให้สะอาด เนี่ย จะมีกลิ่นหอมของถั่วลิสงเล็กน้อยนะคะกลิ่นหอมของถั่วลิสงเล็กน้อย งั้นเดี๋ยวเราชิมดูก่อนนะคะแค่นี้ค่ะ เตรียมก็จะยุ่งยากนิดนึงเพราะว่า ทุกอย่างก็จะต้ม ต้มก็จะดีต่อสุขภาพนะคะเพราะว่าไม่มี มีผักสดกับ โปรตีนที่ต้มเท่านั้นเองเพราะว่าจะไม่มี ไม่มีของทอดเราก็ลองชิมก่อนนะคะชิมด้วยว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าเรามีความรู้สึกว่ามันจาง เราเติมน้ำยำลงไปอีกนะคะ เราชอบแซ่บเราเติม ชิมเอานะคะ ชิมเลย เรียบร้อยค่ะ เมื่อกี้ย่านา ชิมแล้วรู้สึกว่าจางนิดนึงเราก็เติมไปอีกนิดหน่อยแล้วเราไม่ต้องชิมนะคะ เรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะแตงกวามันเหมือนจะน้อยเกินไปนะเราควรเอาแตงกวาเนี่ยลองก้นจาน นะจานที่เราเราจะเตรียมที่จะ จัดจาน ด้วยผักนะแล้วก็ไข่ต้ม เราจัดจานด้วยผักไข่ต้มเพราะว่าถ้ามันมีผักอยู่เนี่ยเผื่อน้ำยำมันออกอีก มันก็จะทำให้ให้ เนื้อแตงกวาเนี่ยที่ยัง ยังไม่ได้ถูกน้ำยำอ่ะยังไม่สลบไปนะคะ เห็นได้ว่า สีสันของมันก็จะมีหลากสี นะจะมีหลากสี มีขาวมีแดงมีเขียว มีส้มนะคะ ขาวแดงหรือเขียวส้ม ก็สีดำของเห็ดหูหนูนะคะ เรียบร้อยค่ะ แต่งจานด้วยขึ้นช่าย เล็กน้อยอันนี้ก็สำหรับ ยำใหญ่ก็เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาก็น่าทานเลยนะคะเพราะว่าจะมีสีต่างๆสดใสมากเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปชิมพร้อมๆกันนะคะเชิญค่ะ